ลดคนละหนึ่งคน
ได้ครับ
โชว์ความเชี่ยวชาญหน่อย
Action
เรื่อย
โอเค มาเดี๋ยวเราแค่มีดกลางอากาศอย่างเดียวนะ
อะไรวะมาเป็นจังหวะ
ใส่แว่นไหม
แบบเป็นกันน้ำเลย
ไม่เห็นนะ
เอาไหม
เอาแว่นไหม
ไม่เอาไม่
มา
พร้อมมากล้อง โอ้ย
5 3 1
Action ลง
ไปครับ
สวยเลย
ใส่แว่นไว้ปึ๊บพลิกติดเข้าไปลง
แย่
Action ไปย้อนไปย้อน
โค้งนี้
ย้อนเลย
มาโค้งนี้ไม่มีชูมาอย่างนี้เลยชูไว้ก่อนเลย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะคลิปรอบปึ๊บ
ปึ๊บแล้วขึ้นหน้าขึ้นหน้าหน้าแบบสบายใจ เออดีดีไป ตามไป ทำแบบไม่หวั่นหวั่นแต่ไม่คุ้มค่า เออเอาใหม่เอาใหม่เออแบบ ยังไงดี โอ้ โหอันนี้ดูเชี่ยวชาญมาก อย่ามองอย่ามองกล้องนะอย่ามองกล้อง แบบเออธรรมชาติธรรมชาติ